คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันค่ะ แล้วก็กลายเป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกว่ามีคนชุดดำที่ฝึกฝนการใช้อาวุธสงครามจากประเทศกัมพูชาเข้ามากบดานอยู่ในคอนโดมิเนียมใกล้บ้านพักของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีซึ่งถือเป็นการย้ำกระแสข่าวการลอบสังหารของนายกรัฐมนตรีให้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถามเจ้าหน้าที่เขาดีกว่าครับเขาเป็นผู้ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่แต่ว่า ไม่นะครับคือมันเคยมี รายงานในทำนองนี้มาอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาดูแล
รู้สึก รู้สึกเสียวสันหลังบ้างไหมคะว่ามีคนชุดดำไปอยู่ใกล้ๆอย่างนั้น
เอ่อมันข่าวมันมาหลายช่วงแล้วครับหลายช่วงแล้วนะครับเราก็ ระมัดระวังตัวแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ดูแล
วางใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าก็ ก็เราเราถือว่าเขาก็ต้องทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับเขาก็ทำเต็มที่อยู่แล้วเชื่ออย่างนั้น ตัวเราเองจะมานั่งกังวลอยู่ตลอดเวลามันก็คงไม่ได้แหละครับ ปกติฮะผมมีภารกิจเยอะครับเพราะว่า เนื่องจากเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านประธานนัดประชุมสภาเกือบ ทุกวันเลยนะฮะเสาร์อาทิตย์ผมก็ต้อง ทำงานอยู่หลายเรื่องฮะตอนนี้ก็นัดหมายอยู่หลายนัด
คุณผู้ชมคะอีกด้านทางฝากฝั่งของนายจตุพรพรหมพันธ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นเป็นความเข้าใจผิดของตำรวจเพราะหากนำเทปจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมาตรวจสอบแล้วนะคะก็จะรู้ความจริงว่าคนชุดดำดังกล่าวเป็นชุดรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีที่บังเอิญเพียงแค่สวมชุดสีดำ
กรณีที่มีการอ้างชายชุดดำนะครับที่ไปซุ่มอยู่ในคอนโดของ บริเวณใกล้ๆบ้านคุณอภิสิทธิ์นั้น อยากให้คุณอภิสิทธิ์นะครับและชุดฝ่ายความมั่นคง ไปตรวจสอบกับตำรวจในพื้นที่ เพราะข้อเท็จจริงนั้นชายชุดดำที่ว่าที่ไปเช่าคอนโดนั้น เป็นชุดรปภที่มารักษาความปลอดภัยกับนายอภิสิทธิ์นั่นเองและตำรวจในพื้นที่เขาก็รู้กันดีนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้หลงเงาตัวเอง นะครับจิตหลอนท้ายที่สุดก็ไปกูข่าวว่าจะมีคนลอบสังหาร คอนโดนะครับบริเวณซอยสวัสดีทุกคอนโดมีทีวีวงจรปิด เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อรู้เป็นอย่างดีว่าใครเช่าห้องไหนกันอย่างไรไอ้ที่มากูข่าวว่า นะครับหนีก่อนที่จับตัวได้นะครับอยู่กันเป็นแรมเดือนแล้วนี่ครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับเองว่าข่าวนี้เป็นเดือนๆเพราะข้อเท็จจริงนั้นเป็นชุดที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนายอภิสิทธิ์นะครับแต่เวลานี้ดันมาตกใจชุดรักษาความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็โยนความผิดให้กับคนเสื้อแดง นะครับตำรวจพื้นที่เขามีข้อมูลกันหมดอะพักห้องไหนอย่างไรให้เขาจับวันนี้ยังจับถูกเลย
<laughs> คุณผู้ชมคะแล้วก็ตรงกันข้ามตรงกันข้ามค่ะกับด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงที่ระบุว่ารายงานข่าวเรื่องของคนชุดดำที่เข้ามากบดานใกล้กับบ้านของนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเรื่องจริงซึ่งจากการตรวจค้นค่ะของเจ้าหน้าที่ก็ปรากฏว่าคลาดกับคนชุดดำไปเพียงแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น
กรณีเรื่องที่บ้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีรายงานข่าวมาก่อน นะครับ แล้วก็เราก็ได้สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจ ได้ไปคอยระวังตรวจตรา เพราะว่าข่าวนี้จะจริงไม่จริงยังไงก็แล้วแต่ละแต่ว่าถ้าบอกว่ามีคนจะมาประทุษร้ายท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นหน้าที่ผมแหละ นะครับ เมื่อรู้ว่าจะมีคนมาประทุษร้ายนายกรัฐมนตรีผมก็สั่งให้เจ้าที่ตำรวจว่าไปเฝ้าระวังตรวจตรา วิธีการตรวจตราก็คือว่าเราก็ไปดูว่ามันมีจุดไหนสถานที่ไหนมั่งที่คนจะใช้เป็นที่ ทำการนะฮะในการ ประทุษร้ายก่อการเนี่ย มันก็มีอาคารตึกสูงอยู่ นะครับ ก็ให้เข้าไปตรวจสอบ ทีนี้ เจ้าที่คงเคลื่อนไหว รุนแรงโครมครามมาหน่อย ไอ้ทางโน้นก็ไหวทันก็หนีไป ก็ไม่ได้ตัว เรื่องก็เกิดขึ้นด้วยประการอย่างนี้ แล้วก็ด้วยเหตุนี้ครับ เราก็ต้องยิ่งระมัดระวังให้มากขึ้น นะครับ
แต่ก็ยังเลื่อนลอยนะ ฟังดูไม่ไม่เห็นชอบด้วยเหตุผล
ไอ้ที่เขาคิดจะยิงคนนี่ก็ไม่ชอบด้วยเหตุผลอยู่แล้วครับที่ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าใส่สถานที่ต่างๆนี่ก็ไม่ชอบด้วยเหตุผลอยู่แล้วครับที่เอาระเบิดไปวางตามสถานที่ต่างๆนี่ก็ไม่ชอบด้วยเหตุผลอยู่แล้วผมถึงได้บอกว่า หยุดเสียทีนะครับเรื่องการที่จะทำให้เกิดเหตุร้ายในบ้านเมืองเพื่อจงใจให้สถานการณ์มันรุนแรงไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย
และจนถึงระยะเวลาใกล้ๆนี้ โดยรอบๆบ้านพักนายกรัฐมนตรีมีการเพิ่มกำลังมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีรายงานข่าวลักษณะเชิงเช่นนี้
กำลังเนี่ยอาจจะเป็นปกติแต่ว่าเราได้สั่งให้ มีมาตรการ ในการดูแลความปลอดภัยเนี่ยให้แข็งแรงนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติครับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ประเทศไหนเขาก็ต้องไม่ยอมให้เกิดเหตุอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนั้นก็เป็นประเด็นการตอบโต้กันด้วยวาจาและความเป็นไปได้ค่ะจะมีมากน้อยแค่ไหนด้านผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ก็ได้ลงสำรวจสำรวจค่ะพื้นที่ในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดบริเวณบ้านของนายกรัฐมนตรีซึ่งตามแผนที่ตั้งบ้านพักของนายกรัฐมนตรีในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดหากขับรถเข้ามาจากปากซอยถนนสุขุมวิทก็จะมีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยที่บ้านพักของนายกรัฐมนตรีจะตั้งอยู่บริเวณแยกสุขุมวิทสามสิบเอ็ดตัดกับซอยพร้อมจิตซึ่งตามปกติค่ะนายกรัฐมนตรีก็มักจะใช้เส้นทางด้านขวามุ่งหน้าสู่ถนนเพชรบุรีเพื่อที่จะไปขึ้นทางด่วนพระรามเก้าสำหรับการเดินทาง โดยจากการสำรวจคอนโดมิเนียมและโรงแรมที่อยู่ใกล้บ้านพักของนายกรัฐมนตรีก็พบว่ามีอยู่ด้วยกันห้าแห่งค่ะก็คือ หนึ่ง โรงแรมยูโรแกรนด์ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของนายกรัฐมนตรีโดยห่างออกไปเพียงถนนสองเลนขั้นเท่านั้น สอง คอนโดมิเนียมบ้านสิริ สามสิบเอ็ด ตั้งอยู่ด้านหลังโรงแรมยูโรแกรนด์ห่างออกไปประมาณ เจ็ดสิบ เมตร สาม อาคารมิดแมนชั่นห่างออกมาประมาณ ห้าสิบ เมตร สี่ อาคาร ดี เอส Tower อยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และอาคารที่ ห้า ค่ะซึ่งเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่ถัดออกไปจากบ้านของนายกรัฐมนตรีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ซึ่งจากแผนที่นี้ก็จะเห็นได้ว่าบ้านของนายกรัฐมนตรีถูกห้อมล้อมไปด้วยอาคารสูงในแทบจะทุกทิศทางซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าอาคารสูงเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการเฝ้าสังเกตการพฤติกรรมของเป้าหมายรวมไปถึงการใช้เป็นที่ปฏิบัติการได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามค่ะจากการสอบถามพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทั้งห้าแห่งก็ได้รับการตอบคำถามในลักษณะของการปฏิเสธการรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนื่องจากไม่อยากตกเป็นเป้าและการจับตาของสังคม ยกเว้นเพียงสถานที่เดียวค่ะที่ต้องสงสัยจุดที่สามก็คือมิดแมนชั่นซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางถนนเดียวกันค่ะกับบ้านพักของนายกรัฐมนตรีในระยะห่างเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น โดยที่พนักงานรักษาความปลอดภัยก็ยินดีค่ะที่จะให้ข้อมูลและมีความมั่นใจในระบบการตรวจสอบคนเข้าออกเนื่องจากที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาประจำอยู่ตลอดเวลาและได้ลงตารางเวรการทำงานอย่างเป็นระบบ ทั้งยังเป็นอาคารเดียวค่ะที่ให้สัมภาษณ์โดยยอมรับว่ามีการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นดาดฟ้า
ไม่มี แล้วก็นี่ก็
ไม่มี
มีเจ้าหน้าที่เขามาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสบสบอไอ
หน่วยสืบ
ทองหล่อ อันนี้สืบ
หน่วยสืบ
สืบจะมานั่งประจำอยู่ที่เนี่ย
เขามีกะเลยทั้งกลางวันกลางคืน
แล้วมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเข้ามาขอติดต่อขอขึ้นไปเช็คห้องข้างบนบ้างไหมครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่เพราะที่นี่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งอยู่นี่อยู่แล้ว คนไหนแปลกหน้ามาเข้าไม่ได้เลย
อันนี้ตั้ง ตั้งแต่แรกๆเขาเช็คไปแล้วครับ
แล้วที่พักอาศัยที่นี่ส่วนใหญ่เป็นใครครับ
เกาหลีเกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่ง
อ่า
สามชาติ
แล้วถ้าตำรวจตำรวจจะขอขึ้นไปเช็คในห้องนี้ได้ไหมครับ
ได้
อันนี้ต้องรอ
ผู้จัดการใหญ่
ถามถามผู้จัดการใหญ่ก่อน
ใหญ่
แต่ยังไม่เคยมีใครขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปแล้วไงตอนนั้นก็ขึ้นไปทีแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปตั้งแต่
ขึ้นไปแล้ว
เริ่มต้นแล้ว
ตำรวจเขาขึ้นไปเช็คข้างบนแล้ว
ครับขึ้นไปถึงดาดฟ้าเลยล่ะ
อ่า
อ๋ออาคารนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ไปดูว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
อ่า
คุณผู้ชมคะและจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นอีกหนึ่งคำถามค่ะที่ให้เราร่วมกันค้นหาคำตอบว่าต่อไปแล้วจะมีคนชุดดำเดินทางเข้ามาพักอาศัยในคอนโดมิเนียมใกล้บ้านพักของนายกรัฐมนตรีจริงหรือไม่ และถ้าเป็นเรื่องจริง คนเหล่านี้กำลังวางแผนลอบสังหารนายกรัฐมนตรีอยู่ใช่หรือไม่ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าของเจาะข่าวร้อน